ชาวบ้านนะครับ เอาในความหมายของศาสนาก่อน ถ้าในความหมายของพุทธศาสนาครับ พวกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่สัตว์นรกหรือเทวดาเนี่ย มันมีภพภูมิที่ปรากฏ มีบันทึกใช่ไหมครับ มีการรับรองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจริญพร
แต่คราวนี้ผีที่เป็นในลักษณะของชาวบ้านนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวมากมายในทั่วโลกหรือว่าในประเทศไทยหรือมันจะมีบุคคลที่เป็นยอดมนุษย์นะครับ ที่บอกว่า เจอเคยประสบพบเจอผีเคยประสบพบเจอวิญญาณโน่นนั่นนี่สารพัดคราวนี้ผมคำถามก็คือแต่ละคนเนี่ย ที่บางคนเคยประสบพบแต่บางคนกลับไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้ครับ มันมีที่มาที่ไปหรือปัจจัยอะไรแล้วก็สองมันเป็นในลักษณะของการปรุงแต่งซะมากกว่าหรือเปล่าอย่างเช่นการที่เรากลัวความมืดกลัวความเงียบกลัวความสูงแล้วมันปรุงแต่งกลายเป็นผูกโยงเชื่อม เรื่องผีอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์
เจริญพร คือ
สุดท้าย
เชิญ
อยากสอบถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์เคยพบบ้างหรือเปล่าครับ ครับ
<laughs> ประเด็นสุดท้ายเดี๋ยวเอาไว้ตอบทีหลัง เอาประเด็นแรกนะ <laughs> โยมถามได้ดี คือในพุทธศาสนาจริงอย่างที่โยมพูดนั่นแหละ ว่ามีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาชัด มีเรื่องราวต่างๆยืนยันค่อนข้างชัดเจนด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้พอมีการที่บันทึกเข้าไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาและพรหม มีบันทึกไว้ทีนี้ มันพุทธศาสนาเนี่ยเวลาเราศึกษาเนี่ยก็ฝากให้คิดนิดนึงก็คือว่า บรรดากลุ่มผีก็ดีเทวดาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยของฮินดูของศาสนาพราหมณ์ก็มี และในลัทธิศาสนาอื่นก็มีเหมือนกันนะต้องเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่ง ฉะนั้นเวลาเราศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องทำใจเป็นกลางแล้วก็ต้องค่อนข้างที่จะแยกให้ชัด นะพยายามแยกให้ชัด ว่าเวลาพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยในบรรดาสังคม คนอินเดียในยุคนั้นเขาเชื่อกันในเรื่องนี้ อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อกันแบบตามทัศนคติตามความเห็นตามค่านิยมตามวัฒนธรรมประเพณีที่เขาเชื่อกันอย่างมากมาย ตามความเชื่อนั้นๆ เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงรู้ความจริงของโลกและชีวิตในภพภูมิต่างๆ พระพุทธเจ้าก็มาบอก แล้วก็บอกว่าความเชื่อเดิมเป็นแบบนี้ มันเพี้ยนมายังไงไงเบ็ดเสร็จแต่ความจริงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ฉะนั้นมันจึง มีสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์เทวดาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นหรืออมนุษย์เนี่ย ที่บรรดากลุ่มบรรดาความเชื่อเดิมเชื่ออยู่แล้ว พอพระศาสนาพระพุทธเจ้าบัติเกิดขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็มาประกาศบอกความจริงตรงนี้ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาถ้าเราศึกษาไม่ดีมันก็จะเอามาปนกัน ระหว่างลัทธิคำสอนอื่นๆก็มาปนกัน หรือบางท่านศึกษาไม่ดีหรือไม่ละเอียดเพียงพอก็เลยปฏิเสธว่าสิ่งที่มีภพภูมิอยู่ในพุทธศาสนาไปเอาแบบมาจาก พราหมณ์หรือฮินดูเนี่ย มันก็เลยถกกันไม่จบไม่สิ้นนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ประเด็นนี้ให้ชัดนะเนาะอย่างนี้เป็นไปในลักษณะแบบนี้ เอาละแต่นี้ แม้แต่ความเชื่อของพราหมณ์ อาจจะตอบยาวนิดนึงนะความเชื่อของพราหมณ์เนี่ยที่เขาเชื่อเรื่องการบูชายัญ พระพุทธเจ้าก็เลยมาต้องมาแก้ใหม่ว่ายัญแต่เดิมพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ที่ทำสืบทอดกันมาที่ถูกต้องมันเกี่ยวในเรื่องของการให้ทาน มันเกี่ยวการรักษาศีลการถึงสรณคม การเจริญสมถะวิปัสสนาญาณเป็นไปตามลำดับเนี่ย ยันแบบนี้มีผลมากมีอานิสงส์มากแต่ยันที่พวกเธอทำกันมันเพี้ยนมีผลน้อยมีอานิสงส์น้อยและต้องน้ำตานองหน้าต้องเบียดเบียนกันอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มาเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยน ใช้ศัพท์เดิมแต่มาเปลี่ยนอย่างเช่นว่า เกี่ยวกับในเรื่องของคำว่าปุริสเมธะเนี่ยฆ่ามนุษย์บูชายันก็เปลี่ยนว่ามาบำรุงส่งเสริมมนุษย์ทั้งหลายนี้เป็นต้นก็คืออย่างนี้เป็นต้น <coughs> ในกูฏทันตสูตรไปดูรายละเอียด ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมาบอกข้อมูล ตามความเป็นจริงที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเห็น ฉะนั้นในความ <coughs> เข้าใจในเรื่องของคำว่า ภพภูมิก็ดีกลุ่มเทวดาก็ดีทั้งหลายเหล่านี้ จึงมีกล่าวไว้ในพุทธศาสนาค่อนข้างชัด แล้วก็บอกที่ไปที่มาแล้วก็บอกกรรมด้วย ว่ามนุษย์ทำกรรมอย่างไรจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ทำกรรมอย่างไรจึงเกิดเป็นสัตว์นรกทำกรรมอย่างไรจึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเนี่ยบอกรายละเอียดทั้งหมดอย่างนี้บอกเหตุบอกผล แล้วก็บอกว่าภพภูมิทั้งที่สุดจริงๆมันเป็นประดุจดังไฟไหม้นะ ถ้าหากว่าเห็นความจริงของภพเพื่อเห็นความและเบื่อหน่าย แล้วมันมีการแตกแยกกันมีการเข่นฆ่ากันมีการเบียดเบียนกันยังไงไม่จบไม่สิ้นยังไงบอกรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็บอกหนทางข้อปฏิบัติให้พ้นจากภพทั้งหลายเหล่านี้สรุปก็คือว่าพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องภพภูมิทั้งหลายก็แสดงเรื่องทุกขสัจจะ ด้วยแล้วก็แสดงในเรื่องของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ไปเกิดในภพภูมิทั้งหลายพวกกลุ่มทุกขสัจจะและทำกรรมไปเกิดในภพภูมิเป็นสมุทัยสัจจะ แล้วก็บอกนิโรธาสัจจะก็คือสิ่งที่จะดับภพภูมินั้นๆแล้วก็บอกข้อปฏิบัติเรื่องมรรคที่จะไปถึงความดับ ภพภูมินั้นนี้ต้องเข้าใจพุทธประสงค์ให้ชัดตรงนี้พระเจ้าชี้ความจริงอย่างนี้แล้วก็บอกเพื่อให้อย่างลงสู่อริยสัจให้ชัด ฉะนั้นในคำสอนของพระเจ้านี่ชัดอย่างที่โยมพูดมาสักครู่เนี่ยอันนี้ยังมีบันทึกมีหลักการค่อนข้างชัดเจน ทีนี้ว่าในด้านความเชื่อของคนที่เชื่อเรื่องผีเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มาเทียบกันอย่างไร ที่จริงมันเทียบได้นะอย่างถ้าที่เขาเล่ามาหรือประสบการณ์มาเห็นมาแล้วมันตรงอย่างยกตัวอย่างเช่นผีสิงเนี่ย ถ้าในคำสอนก็จะบอกว่ากลุ่มเทวดาที่ชอบสิงมนุษย์จริงๆเลยก็กลุ่มคันธพะเทวดาอย่างนี้ชัด และคันธพะเทวดาเป็นเทวดาที่มีแสงในตัวอันนี้ก็ชัดในเกี่ยวกับโดยมาก สามารถที่จะมาสิงมนุษย์ด้วยความโกรธมนุษย์แล้วก็สามารถเอามนุษย์คนนั้น จำแลงเป็นมนุษย์คนนั้นไปหลอกหรือไปแกล้งทำให้มนุษย์นั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่พระก็เคยโดนใช่ไหมที่บอกว่าไปที่ไหนก็มีผู้หญิงเดินตามเดินตามเดินตามเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นก็เพราะเคยไปทำบาปกรรมอะไรมาทำให้เสียชื่อเสียงว่าพระองค์นี้มีปฏิกิริยากระทำอะไรดีไม่ดีต่อผู้หญิงก็โดนเนี่ย นี่กลุ่มเทวดาเหล่านี้มีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีอยู่ฉะนั้นเวลาเขาเล่าก็ดีหรือเรื่องราวต่างๆที่มันสอดรับเราก็บอกนี่ใช่แต่ความจริงเรียกว่าเป็นเทวดาหรือเรียกว่าเป็นเปรต เปรตก็สามารถเข้าสิงได้ใช่ไหมเข้าสิงมนุษย์ได้หรือพวกอสุรกายเงี้ย ที่เข้าสิงซากศพกินซากศพทั้งหลายเหล่านี้เราก็สามารถที่จะพอฟังปุ๊บเมื่อศึกษามาดีเราก็จะรู้ทันทีว่านี้ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกไว้ ทีนี้นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่โยมบอกว่าที่คนไปเห็นหรือยอดมนุษย์ที่โยมใช้คำพูดเมื่อสักครู่ว่าไปเที่ยวว่าเห็นอย่างนู้นเห็นอย่างนี้หรือว่า เที่ยวไปพูดเรื่องผีทั้งหลายเนี่ยเป็นการปรุงแต่งเองได้ไหมได้ มีส่วนเป็นไปได้เลย มีส่วนเป็นไปได้ก็เพราะว่า ในกรณีจิตของมนุษย์เนี่ย เมื่อ อาจจะเห็นครั้งละสองครั้ง เอามายกตัวอย่างนี้ดีกว่าว่า มีคนคนหนึ่ง สามารถไปเห็น พอไปเห็นในครั้งแรกที่เห็นเนี่ยมันใช่ด้วยกำลัง เอางี้นะ ไปเห็นใช่แล้วต่อมามาปรุงแต่งจิตต่อ ก็สร้างจินตนาการจากภาพที่เห็นเลยเกิดภาวะอย่างนั้นเมื่อไรสภาพอากาศอุตุหรือว่าสภาพสิ่งแวดล้อมมันเอื้อต่อที่เคยเป็นอย่างนั้นเมื่อไรปุ๊บไอ้นิมิตเดิมภาพเดิมการปรุงแต่งจิตเดิมก็ซ้อนกลับขึ้นมาอันนี้เป็นไปได้จริงๆฉะนั้นมันถ้าเราต้องการอย่างนั้นมันต้องพิสูจน์ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเข้ามาปรากฏ สอบถามอะไรจะเกิดขึ้นยังไงถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงๆแสดงว่าอย่างนี้ไม่ใช่ปรุงแต่งขึ้นมา พระก็เป็น พระไป เจริญสมาธิเรื่องระลึก แล้วก็เรื่องไปเห็นสิ่งเหล่า นี้ ท่านก็บอกว่าท่านเห็นอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าไปงานศพคนตายปุ๊บ ท่านสามารถกำหนดว่าอ๋อ พระรูปนี้ มรณภาพแล้วไปเป็นเทวดา มันก็ถามบอกว่าคุณเห็นว่าเป็นเทวดาเนี่ยอันนี้ถ้าพระต่อพระคุยกันนะแต่เขาจะท่านจะไม่ไปคุยกับโยมนะ ที่คุณเห็นว่าเป็นเทวดาเนี่ยเห็นเป็นภาพนิ่งหรือภาพไหน ท่านบอกว่าเห็นเป็นภาพนิ่ง อามาก็ถามตอบว่า ท่านต้องตั้งข้อสังเกตแล้ว ถ้าเป็นนิ่งเนี่ย แปลว่ามันเป็นเพียงนิมิต ของท่านที่ปรุงแต่งจิตจนชำนาญก็ได้ เพราะ ถ้าเห็นว่าไปเกิดเป็นเทวดา เห็นเป็นเคลื่อนไหวด้วย และในขณะเดียวกันก็ต้องสามารถสื่อกับท่านได้ด้วย ยิ่งดีอย่างเงี้ย ถ้ากรณีอย่างนี้ก็ต้องฟังหูไว้หู เพราะว่าแม้แต่พระเองก็ยังปรุงถูกจิตอย่างนี้ปรุงแต่งหลอกได้หรือว่าบางครั้งอาจจะจริงหรือไม่จริง แต่เห็นเนี่ยบางท่านยกตัวอย่าง นี่เรื่องพระนะ ที่รู้จัก มันมีอยู่ที่หนึ่งนี่โรงเรียน ไอ้เด็กที่โรงเรียนเนี่ยเจออมนุษย์ เบียดเบียน โดยความว่ามาเข้าสิงเด็กนักเรียนด้วยกันเอง แล้วก็ ดิ้นร้องอะไรสารพัดเนี่ย ใครก็จับไม่อยู่แล้วเป็นอย่างนี้ตลอด จนกลายเป็นว่า ทั้งโรงเรียนเนี่ยเด็ก100 กว่าคนเรียนไม่ได้ ไปไปมาก็เขาก็มาหา อามาก็บอกเนี่ยเดี๋ยวมีพระรูปหนึ่ง อามาคืออยากลองด้วยว่าท่านเจ๋งไม่เจ๋งยังไง แล้วท่านก็ไม่เคยไปด้วยโรงเรียนเนี่ยมาก็ไปรับพอรับไปเบ็ดเสร็จปุ๊บ แล้วไม่ได้บอกเรื่องราวตรงนี้ด้วย พอไปเบ็ดเสร็จก็ไปนั่งกันที่ไอ้ ในสนาม มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ท่านก็เลย บอกผอ.มาบอกผอ.ให้ไป ที่ห้องทำงานห้องหนึ่งที่เป็นเก็บของรกๆติดห้องทำงานของผอ.ให้รื้อออกให้หมดแล้วให้บูชาพระพุทธรูปเก่านั้น ให้ทำการบูชาให้ดี เทวดาไม่พอใจเงี้ยนะ เทวดาไม่พอใจ ที่ว่าไปใช้เก้าอี้ใช้สิ่งของเก่าๆทั้งหลายเหล่านี้ไปปิดบัง พระพุทธรูป เทวดาที่อารักขาพุทธรูปเนี่ยไม่พอใจเลยรังควานแล้วไม่อยู่ไม่เป็นสุข คือเด็กเห็น ซึ่งประหลาดที่สุดก็คือเด็กเป็นอย่าเป็นร้อยๆคนเนี่ยเห็นอมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยวิ่งไล่เขาเขาก็พากันวิ่งหนีมันเห็นกันเนี่ย ก็กลายเป็นว่าพอหลังจากไปทำนั้นเบ็ดเสร็จไม่ต้องไปทำอะไรเบ็ดเสร็จเขาบอกว่าโอ้เงี้ยทำเบ็ดเสร็จก็ทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลแล้วนั้นท่านก็ไป หนึ่งท่านไม่เคยไปโรงเรียนนี้ สอง ท่านรู้ได้ยังไงมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนั้น เนี่ย อามาก็ เฮ้ยไอ้นี้ไม่ธรรมดา เนี่ย ในกรณีแบบเนี้ย นี่เห็นชัดว่าพอไปทำอย่างนี้แล้วทุกวันนี้โรงเรียนนี้ก็แก้ปัญหาได้เรื่องนี้เกิดเมื่อ2 ปีที่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้แต่มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย อย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีตัวตนอยู่แล้วก็ไปคุยกับผอ.ได้ผอ.ก็ยังอยู่แล้วก็โรงเรียนเด็กทุกคนไปสัมภาษณ์เด็กได้อย่างเงี้ย เนี่ยกรณีแบบเนี้ยแต่ บางครั้งเราก็เห็นเพี้ยน เห็นไม่ตรงก็มีเนี่ย ในรูปเดียวกันเนี่ย สรุปให้เห็นว่า บางคราวก็ ชัดบางคราวก็ไม่ชัดด้วยกำลังของสติกำลังของสมาธิมันอาจจะ error ไงเราไม่รู้เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นก็บอกว่าฉะนั้นการที่บุคคลเข้าไปเห็น โดย มากมีจริงๆเมื่อไปยุ่งกับเรื่องนี้มากๆด้วยกำลังของปัญญาของมนุษย์มันไม่พออยู่ หนักเข้าหนักเข้ามันก็เลยปรุงแต่งขึ้นมาจนกลายเป็นว่าหมกมุ่นในเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกสุดโต่งในเรื่องนี้นี่ต้องระวัง และที่สุดจริงๆด้วยความที่ตนเองพัฒนาสติสัมปชัญญะและก็ความเพียรที่เป็นสติปัฏฐานไม่แข็งแรง หนักเข้าหนักเข้าเลยกลายเป็นพระทำพิธีกรรมหรือโยมทำพิธีกรรมเหล่านี้แล้วก็วนลูปในเรื่องนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดมันก็บางส่วนจริงบางส่วนไม่จริงอันนี้ชาวพุทธก็ต้องดูให้ดีเรื่องตรงนี้ นี่คือประการที่สองประการที่สามโยมถามเรื่องประสบการณ์ส่วนตัว ในประสบการณ์ส่วนตัวมาไม่อยากจะเล่ารายละเอียดเยอะแต่ว่าจริงๆเอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เคยเผชิญบ้างนะแต่ไม่อยากจะไปบันทึก ให้เป็นประวัติศาสตร์เพราะไม่อยากมาสายนี้